สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดอยนะครับ เมื่อวานผมก็ปิดคอร์สการสอน CCNA by Jodoi ไปนะครับรุ่นที่ 407 และวันนี้นะครับ วันนี้ก็จะปิดคอร์สรอบวันหยุดนะครับ CCNA by Jodoi รุ่นที่ 406 โดยเนื้อหาวันที่ 5 วันปิดคอร์สเนี่ยตัวที่ผมจะเน้นเป็นพิเศษก็คือตัวหัวข้อ NAT นะครับและ Automation แต่แน่นอนว่ามันจะมีหัวข้อย่อยๆนะครับ เช่นการเก็บ logging นะครับ การจับกราฟนะครับ แล้วก็การ backup config การจับกราฟเนี่ยจะจับด้วยโปรโตคอล SNMP นะครับ Simple Network Management Protocol นะครับ การจับกราฟเนี่ยมันก็มีโปรแกรมที่จับได้หลายโปรแกรม เช่น PRTG Cacti MRTG WhatsUp Gold นะครับอะไร Dude อะไรของ MikroTik ก็มี แล้วก็หัวข้อ NAT นะครับ NAT เนี่ย Network Address Translation NAT ถ้าแปลแบบง่ายๆคือการทำให้ IP private นะครับ ออกสู่ Public ได้ หรือจะแปลว่าเป็นการแชร์เน็ตก็ได้ แต่ถ้าปัจจุบันเนี่ย NAT มันกลายเป็นการซ่อน IP ไปแล้วนะครับจะเป็นเรื่อง NAT นะครับมันต้องแยกระหว่าง IP private กับ IP public ให้ได้นะครับ private public ว่าแตกต่างกันยังไง IP private มี 3 ชุด ต้องจำให้ได้นะครับ IP private class A คือเบอร์ 10 นะครับ ขึ้นต้นด้วยเบอร์ 10 เนี่ย private class A ทันที private class B ก็ 172.16 จนถึง 172.31 นี่คือ IP private class B IP private class C ก็ 192.168 นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมาเจอ IP private 3 ชุดนี้นะครับ ต้องรู้ทันทีว่าต้องมีการทำ NAT ถ้าไม่ทำ NAT ออกสู่ network อินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับงั้น NAT เนี่ยใน Cisco ก็สามารถ config ได้ทั้ง 3 แบบเลย NAT static นะครับ NAT dynamic แล้วก็ overloading NAT หรือแบบ PAT นั่นเอง ส่วนหัวข้อ Automation นะครับใน Automation ผมก็จะสอนให้รู้ว่าเราสามารถใช้ซอฟต์แวร์นะครับ มาจัดการ Networking ได้ที่เราจะใช้คำศัพท์ว่า Software Defined Networking หรือ SDN นั่นเอง โดยผมจะ demo เอาตัว Python นะครับ ที่อยู่ใน Linux ของผมนะ มา config router Cisco ให้ดู เห็นนะครับทำไมต้องเรียกว่า Automation ด้วย เพราะถ้าเรามีเราเตอร์เยอะๆนะครับเราเตอร์เยอะเราเตอร์สัก100ตัวเนี่ยเราคงใช้คน config ไม่ไหวนะครับ มีโอกาส config ผิดสูงมากโดยเฉพาะเรื่องของ routing นะครับ มันจะมีอะไรอะตรง routing จะมีอย่างเช่น OSPF เนี่ยจะมีการ config พวก passive interface นะครับ network type นะครับถ้าเราเซตไม่ถูกนะครับ เช่นเซตกัน authen เนี่ย ถ้าเซตผิดสักตัวหนึ่งก็อาจจะตอบไม่ได้เลยนะครับ โอเค ถ้าอยากรู้มากกว่านี้นะครับ มาเจอผมได้ที่สถาบันโจดอยนะครับ โจดอย Training Center โอเคครับ ขอบคุณครับ เยี่ยมมากครับ แล้วพบกันครับ